เจอกันอีกครั้งนะครับ ก็ อย่างที่บอกไปนะฮะว่า ไม่สบายนะฮะ แต่วันนี้ยังไงก็ต้อง ไปซ้อมละครเวทีนะฮะ แล้วก็ไปเล่นคอนเสิร์ตที่มหาชัยด้วย ก็ <coughs> โอ้ย ก็ อย่างว่าแหละไงก็ต้องลุย ละครเวทีก็ต้องซ้อม <coughs> แล้วก็คอนเสิร์ตคืนนี้ก็ต้องเล่นนะฮะ <coughs> อาการตอนนี้คือ คันคอแล้วก็ปวดหัวนะฮะ ขั้นหนึ่งขั้นตัว แต่ก็คิดว่าน่าจะ ยังไหวอยู่ ก็ สู้ๆครับ ยังไงก็ ฝากเอาใจช่วยด้วยแล้วกันนะฮะ ใครอยู่มหาชัยวันนี้ <coughs> ไปเจอกันหน่อยนะฮะ ร้านเลซีดนะฮะ ที่มหาชัยนะครับ ก็เล่นประมาณเที่ยงคืนนะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกัน ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงทุกๆคนมากเลยครับ ถึงแม้ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปมาให้ทุกๆคนดูนะครับ แต่ว่า ก็จะพยายามตอบทวีตแล้วกัน เพราะเวลาช่วงนี้น้อยจริงๆ ถ้ามีเวลาว่างวันนี้นะฮะ หลังจาก sound check เสร็จอะไรเดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ติดตาม Dome Pakorn Lam ออนไลน์ และหวังว่าเราคงเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ